ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี คนคอหวยทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาตามกันต่อ สำหรับสูตรหวยบนล่าง ของงวดที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมทางช่องของเรา ก็ขอแจ้งคำเตือนนิดหนึ่งนะครับ วิดีโอนี้ เป็นเพียงแนวทางที่นำมาแบ่งปัน ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดพิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราก็ไปตามกันต่อเลยนะครับ สูตรหวยคำนวณบนล่าง ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูตรหวยคำนวณบนล่างของเรา งวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าทำงานผลทำผลงานได้ดีมาก ยังไม่สะดุดนะครับ ยังเดินหน้าต่อ อีกนะครับ เพราะว่าตั้งเริ่มมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเมษายน สูตรหวยคำนวณของเรา ก็เข้าไปที่ เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ เลขบน อันนี้ เข้าเป็นตัวตรงเลยนะครับ สองเจ็ดศูนย์ และเข้าเลขล่างอีก เป็นตัวกลับนะครับ คือ ศูนย์ห้า สำหรับวันที่ สิบหก เมษายน งวดนี้ ก็ เข้าเป็นตัวกลับ คือเลขล่าง สูตรได้ หกห้า แต่ เลขที่ออกคือ ห้าหก เป็นเลขล่าง วันที่ สอง พฤษภาคม สูตร ชนได้ เจ็ดสอง หนึ่งแปด แต่ หนึ่งแปด งวดนี้ ก็ ชนที่ สองเจ็ดสอง นะครับ เลขล่างออก หนึ่งแปด ส่วนวันที่ สิบหก พฤษภาคม สูตรของเรา ชนที่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ นี้ เป็นตัวตรง ส่วนเลขบน ก็ไม่ผ่านนะครับเข้าเฉพาะ เลขล่าง วันที่หนึ่ง มิถุนายน งวดที่ผ่านมา สูตรนี้ก็ยังเดินต่อยังไม่สะดุดนะครับ ก็ เข้าตัวตรง คือ เก้าเจ็ดสอง เข้าเจ็ดสองนะครับ อันนี้ ทางช่อง น้อยๆของเราก็ยังพอได้เฮกัน ส่วนสำหรับเลขวิ่ง คืองวดที่ผ่านมาเราก็ให้วิ่งห้ารองเจ็ด สำหรับเลขห้าก็ไปเข้าเป็นเลขล่างนะครับ งวดนี้ เราก็จะมา ตามกันต่อวันที่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดนี้ ได้เลขชนเยอะ เลขที่จับชนมีสาม สี่ ห้า หก วันนี้ มีเลขชนเยอะ เพราะ เลขหก เลขสาม เลขสี่ เลขห้า มาครบทั้งชุด เยอะกว่างวดที่ผ่านมา แต่ทางช่องของเรา ผมก็ได้จัดทำจับคู่ให้เหมือนเดิม สำหรับเลขที่จับคู่ให้ คือ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเก้า ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ สี่หก สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สามหก สามหนึ่ง สามศูนย์ ก็ ก็ขอให้ ทาง เอฟ ซี กันทุกคนก็พิจารณา จับเอาเลือกเอาเองนะครับ เพราะว่า หวยมีเข้ามีออกมีเข้ามีหลุด งวดนี้ก็มาลุ้นดูว่า เขายังจะเดินต่อกันอีกหรือไม่ สำหรับแอด ถ้าชอบ ก็ชอบเลขที่มี มีศูนย์ ที่มีสามชอบ ผมชอบแบบนี้ ส่วน เอฟ ซี จะชอบตัวไหนก็เลือกเลือกเอาเองนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร บน ก็ไปได้ ล่างก็ไปได้ งวด แต่ละงวดที่ผ่านมา เราก็มานับดูว่าผ่านมาแล้วกี่งวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดผ่านมาห้างวด ยังไม่สะดุด ไม่ติดบนก็ติดล่าง แต่บางงวดก็ออกตัวกลับ ฉะนั้น ผู้ที่เข้ามารับชมก็ให้พิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะ เลขคำนวณที่ทำขึ้นมาแบ่งปันนี้ มันเป็นเพียงแนวทางที่นำมาเสนอเท่านั้น ก็ขอ ให้ท่านผู้ชม พิจารณญาณ กัน ดีๆว่าเราควรจะเลือกตัวไหนควรเอาหรือไม่ควรเอา ทางช่อง แอดเดชาน้อยสมบูรณ์ก็ เป็นเพียงคนเสนอให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดู เพื่อพิจารณา ครับคลิปต่อไป คงจะนำสูตรใหม่ เป็นเลขล่าง อย่างเดียว มานำเสนอ เอามาทดสอบ ว่า สูตรที่จะนำมาอัดคลิปต่อไปนี้ เขาจะทำงานได้ไหม ท้ายนี้ ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ ก็ขออวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชม จงสุขสมหวัง ร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ สมดังความตั้งใจ ไม่ถูกเลขล่างก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ ก็ขอให้สุขสมหวังครับสวัสดีครับ